สวัสดีครับ ผมมาสอนลงโปรแกรม bandicam นะครับไอโปรแกรมเนี่ย ซึ่งไว้สำหรับถ่าย วิดีโอหรือถ่ายรูปก็ได้ครับ ของหน้าจอนะครับ ให้มันเป็นถาวรนะครับ ถ้าเป็นถาวรแล้วก็มันจะไม่มีลายน้ำอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายได้เกิน 10 นาทีนะครับ ขั้นตอนก็ เดี๋ยวจะเอาลิ้งโหลดไว้ให้นะครับ นี่ เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่าอ๋อ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ อันนี้แหละครับ ก็คือ ก็กดไปนะครับ แล้วก็กด setup ไปเลย ก็กด next next แล้วอะไรเนี่ย ไปเรื่อยๆ เลือกที่ติดตั้งก็กดติดตั้งไปนะครับ ทีนี้พอติดตั้งเสร็จเราก็จะได้ โฟลเดอร์ให้เข้าโฟลเดอร์ไปเลยนะครับ ทีนี้ แล้วก็เอาไอ้เนี่ย move มาเลย แต่ผมไม่ต้องละเนี่ยกดไปเลย ไม่ต้องของผมไม่ต้อง แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ move ไป กดไป แต่ผมไม่ต้องนะครับ โอเค เท่านี้ คุณก็จะได้ Bandicam ที่ถาวรนะครับ ขอจบ เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ